ครับเห็ดกอดอกนึงน้อยๆแต่เขาบ่เอาครับเขาติปกไว้ เนื่องจากมันน้อยโพด ครับเขาปกไว้แต่หุ่นครับดอกเขาสิเอาหุ่น <laughs> อยู่ในถ้ำหุ่นนะพี่น้องเบิ่งหุ่นนะ เอาจังใดละได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิหาวิธีก่อน หุ่นนะครับเบิ่งดูอยู่ในถ้ำเอาจังใดล่ะเดี๋ยวเอาเกี่ยวเขามาบ่หรือเอามีด เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเอามีดมาก่อนเอามีดยาวๆก่อนครับบัดเนี่ย เอออยู่ไหนวะเนี่ย มือมือเคี่ยวบ่ถึง เออเออค่อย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  เดี๋ยวสิพัง เอาเดี๋ยวต้อยเอาขึ้นอย่างเนี่ยโอ้โหดอกแรกเขาครับสำหรับเสานี้โอ้แตกแตกแตก โอ้ยนะครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของเขาครับสำหรับเสานี้ อยู่ในถ้ำอีหลีครับเห็ด ดอกแรกแหกหมานสำหรับเสานี้ครับดอกเดียวเครื่องกระตาครับ เป็นเห็ดหน้าขาวครับช่วงนี้เก็บเห็ดหน้าขาวไปก่อน อืมดอกนี่บ่ได้ครับเอาไว้เป็นเชือกครับ ได้แค่สองดอก อืมเห็ดกอครับ อืมเห็ดกอบานหมดครับเขาบ่ได้มาพวกนี้หลายมื้อเลยครับเนี่ย มัวหยุด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ <laughs> ช่องนี้ก็ ช่องนี้ช่องหลักของผมนี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเนี่ยครับผมก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปก็เลยยุ่งอยู่กับเฮ็ดช่องล่ะครับ อืมนะครับ อืมเมา เอาบ่ได้ อืมไว้เป็นเชือก เดี๋ยวครับอีกดอกหนึ่ง โอ้บ่ได้ครับเป็นเชือกอย่างเดียว ครับ บ่ได้มาสองสามมื้อเจ้ หลายมื้ออยู่ดอกพวกนี้ สามมื้อสี่มื้อพุ่นน่ะ อืมยังตาหน่อยยัง พอแต่ดอก ดอกนี้น้อยโพดครับดอกนี้บ่ทันเอาดอกมันน้อยโพดนะ พอกระเทิน ออกไปก่อน ครับ หามาอีกก่อนครับ อืมดอก อืมอีกดอกหนึง สองดอกงามๆนี่ครับ ชุดนี้ เห็ดระโงกครับ เห็ดเพิงไข่ครับ อีกดอกหนึ่ง งาม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ พบพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะโคกเลาะเขา กับบรรยากาศที่ เมฆหมอกก็อึมครึมคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็ได้นะครับ ผลงานของเฮาเช้านี้ ผมก็ได้ซ้ำเนี่ยครับ ยังได้บ่หลายเลย เนื่องจากโคกนี้เฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อก็เฮ็ดให้เห็ดเฮาก็บานแล้วครับเน่าทิ่มก็มีหลายครับ จังไดมื้อนี้ก็ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานเฮ็ดหยังพุ่นละครับไป ไปทางไหนคือเก่าพุ่นละครับ เห็ดกอดอกหนึ่งงามๆ ละโงก <laughs> ละโงกสามดอก สามจุ่มน้อยๆครับ จุ่มไม่ใหญ่ดอก อืม ดอกนี่มันดอกใหญ่แท้น่ะ เอาได้อยู่ตัวละครับขาวงามดีอยู่ ใส่ได้ใส่ได้ อีกดอกหนึ่งน้อยๆ ดอกงามๆอยู่ครับดอกนี้ เห็ดกออีกดอกหนึ่ง อืมดอกนี้แก่แล้วครับเอาบ่ได้ ดอกนี้คือนอนจังสิ อืมสวยงามอยู่ครับ อืม เอาได้บ่ล่ะเนี่ย เอาดอกครับไว้เป็นเชือกซะ เห็ดกอครับเอาได้ว่าละดอกเนี่ย โอ้ไปหลายตังแล้ว <laughs> ไปทั้งเพิ่นแล้วล่ะเอาไว้นี่ละ นะครับก็จะได้อยู่ดอกเดียวนี่ละนะ อืมกำลังออกดอกน้อยๆก็มีครับ อืม บอกบกลนเจ็บมันถือหัว โอ้ดอกนี่ไหมครับ โอ้ยเอาบ่ได้ดอกครับผม <laughs> ไว้เป็นเชื่อครับ นี่แหละครับโฮมเห็ดก้อบางเทื่อเพิ่นกับม้าบ่ถึงครับ ก็ฮู้เฮาฮู้จังซี้บางเทื่อเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นก็บ่ได้มาก็เฮ็ดให้เน่าถิ่มคันเฮาบ่มาเสียดายครับ โอ้ในอีกดอกนึงน้อยๆน่ะ บ่เอาดอกดอกจังซี้เนาะมันน้อยโพดครับเดี๋ยวผมสิปกไว้ มื้อหน้ามื้อไหนคันเฮาได้มาบ่ได้มาแล้วผู้ใดเพิ่นมาพ้อแล้วก็ให้เพิ่นเอาไปซะครับนี่ ไปเฮาก็ปกไว้จังซี้ล่ะครับ อืม เห็ดระโงกครับ โอ้ดอกงามแท้ <laughs> สามจูมงามๆเลยครับ โงกขาวครับ ผึ่งนกยุงครับดอกงามๆเลย โอ้ยฝนตกอีกแล้วครับเดี๋ยวใส่เสื้อกันฝนจักหน่อยก่อนเด้อครับบัดเนี่ยใส่เสื้อกันฝนไว้ก่อนเดี๋ยวสิเปียกเดี๋ยวสิหนาวอีก อืมเห็ดผึ่งนกยุงครับดอกงามๆเลย ฝนตกแล้วครับ <laughs> ถือฝนเปื่อยหมดครับ อืมเห็ดตะไคร้ครับ ดอกงามๆครับ โอ้ ดอกนี้เน่าเอาบ่ได้ครับได้สองดอก เผิ่งนกยุงสองดอกครับ ฝนมาอีกแล้วครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งคนมาหาเห็ดโอ้ย
ให้เดียวกัน
มีแต่ไทยเดียวกันโลดพุ่นน่ะบ้านเมืองเพิ่นพาอยู่บ้านบ่อยู่ บ้านเมืองอันนี้ฝนก็ตกบัดน่ะเบิ่งมันหลาย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เมียอบตให้คักก็โม ผัวเป็นอบตยังบ่อยู่บ้านอยู่พุ่นน่ะอบตก็พุ่นน่ะย่างอยู่พุ่นน่ะ อ้าวโทรศัพท์มาแล้วรับโทรศัพท์ก่อนบ่น่ะ ฝนก็ตกครับเห็ดกะพ่อไปเรื่อยอยู่ แต่ก็สิย่างออกแล้วล่ะครับฝนมันตกบ่หยุดครับมื้อเนี่ย ตกคักตกแน่ น้ำ เปียกนะเปียกน้ำมันน้ำมันฝนน่ะ อืม เห็ดหยังล่ะเห็ดเพิงนกยุงครับเอาได้บ่น้อเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งก่อน อืม ก็เอาได้อยู่ดอกครับก็บ่ทั้งว่าแก่ปานใดแกงได้อยู่ครับ เห็ดพานหอมดอกงามๆเลยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอันเห็ดเผิงนกยูง ที่เขาปกไว้ ที่เขาบ่เอาครับ ว่ามันสิเฒ่าหรือว่าสิใหญ่ โอ้ยครับนอนแองแรงอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาตอนปกไว้น้อยๆนึงครับเนี่ย เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนอยู่พุ่นอีกสองดอก เดี๋ยวครับ ครับดอกงามๆเลย มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็ เวลาฝนตกหำ <laughs> เปียก ตอนแรกก็บ่เปียกดอกก็ใส่เสื้อกันฝนอยู่ล่ะครับ ใส่ไปใส่มาแล้ว โอ้ยก็ตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตกแล้วก็หยุดอยู่ก็เลยถอดทิ่มเลย บ่ใส่เลยครับบัดเนี่ยนี่แหละครับ ผลงานของเขาก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบแล้วครับมื้อเนี่ย ก็เป็นเห็ดกอเห็ดกอก็ถือว่าหลายอยู่ครับเนี่ย เห็ดกอดอกงามๆอยู่แต่ว่ามันก็มีดอกบานหลายดอกคือช่วงเขาบ่ได้มานะครับโคกเนี่ย โคกนี่ก็บ่ได้มาหลายมื้อเลยครับ แล้วก็มาได้เห็ดเผิงนกยูงนะครับ ช่วงสุดท้ายเขาสามสี่ดอกก็ถือว่างามๆอยู่ครับ ก็สิมีเห็ดกอ แล้วก็เห็ดหน้าขาวแล้วก็เห็ดระโงกแล้วก็เห็ดเผิงครับ ก็ถือว่าเป็นเห็ดรวมแล้วครับมื้อนี้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องแล้วเบื้องคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกซับทุกเม่นทุกการรับชมแล้วครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ